สวัสดีค่ะต้านะคะจากเพจ Ford By ต้านะคะ วันนี้ต้าก็อยู่กับรถด้านหลังนี้เลยนะคะ รุ่นใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ เป็นกระบะแคป XL พัดยกสูงนั่นเองนะคะ คันนี้เนี่ยแต่งหล่อมากๆเลยนะคะ แล้วก็แต่งเต็มด้วยจัดเป็นล้อ 20 ใหญ่ ๆ แบบนี้เลย เดี๋ยวต้าพาชมนะคะว่าคันนี้เนี่ยต้าแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างค่ะ และสำหรับในรุ่นนี้นะคะ คือกระบะแคป XL พันะคะคันนี้ราคา 699,000 บาทนะคะ เป็นรถที่ขายดีมากๆเลยนะ และในส่วนของด้านหน้านะคะคันนี้นะคะต้าไม่ได้แต่งอะไรให้นะ เป็นกระจังหน้าเดิมแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย กระจังหน้าเป็นรังผึ้งนะคะ มีโลโก้ของ Ford ใหญ่ ๆ แบบนี้ซึ่งเด่นชัดมากๆเลยด้วย และสำหรับในรุ่น XL Plus นะคะ จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ และสำหรับล้อที่ต้าใส่ให้นะคะ กับรถคันนี้ก็คือเป็นล้อขอบ 20 นะคะ ยก 2 นิ้วแบบนี้เลย คันนี้เนี่ยยกแค่ 2 นิ้วนะคะ ต้าไม่ได้เปลี่ยนตัวปีกนกแล้วก็ตัวโช้คอัพให้นะ แล้วก็ส่วนสติกเกอร์ด้านข้างนะคะ คุณลูกค้าเลือกเป็นลายแบบนี้นะคะ สีเทา มีคำว่า Ranger แบบนี้ด้วยคาดมา หรือว่าลูกค้าท่านไหนอยากจะเปลี่ยนเป็นตัวอักษรตัวอื่นก็ได้นะคะ สามารถแจ้งต้าได้เลยค่ะ และด้านท้ายนะคะของกระบะแคป XL พัดรุ่นนี้นะคะ จะไม่มีตัวกันชนหลังมาแล้วนะ คันนี้เน้นแบบดุดันแบบเรียบๆนะคะ ไม่ได้ติดตั้งอะไรเพิ่ม แต่เน้นว่าอยากได้ล้อใหญ่แล้วก็ยกด้วยค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากออกรถนะคะ แบบแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ สามารถทักหาต้าได้เลยนะคะ ที่ช่องทางเพจหรือว่าเบอร์โทรก็ได้นะ ยังไงฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์นะคะ กดสติ๊กเกอร์นะคะ เป็นกำลังใจกด Subscribe ในการทำคลิปสวยๆ หรือว่าการแต่งรถสวยๆเนี่ยให้ลูกค้าแฟนเพจได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ